ยังไม่เคยดูหรือเพิ่งเริ่มดู อยากให้แนะนำตัวนิดนึงว่าแต่ละคนแสดงเป็นตัวละครตัวไหนซีรีส์เรื่องนี้น่าสนใจยังไงคะ
อ่า ครับผมก็แม็กนะครับน้องเหนือเหมือนกันนะครับ เรื่องนี้ ใช่แล้วก็เป็นติวเตอร์ครับผมเป็นติวเตอร์สุดหล่อ อุ้ยชมตัวเองเฉย
อันนี้เดี๋ยวให้นัดพูดก็ได้
อ่า โอเคโอเคก็เป็นติวเตอร์ครับผมแล้วก็เป็นแฟนกับน้องเหนือครับ
อื
ในเรื่องครับ
ม
เป็นน้องเหนือเป็นน้องเหนือ
อ่ะน้องนัทแนะนำตัวสิ
ครับผมก็สวัสดีครับผมนัทณัฐสิทธิ์ครับใน
ค่ะ
SUNTINY นัทรับบทเป็นน้องเหนือครับแล้วก็บางเวลาก็จะเป็นครูพิซันมินิบ้างครับผมก็ซีรีส์ SUNTINY ของเรานะฮะหรืออลวนที่พรหมลิขิตนะครับผมก็จะเป็นซีรีส์วายสลับร่างเรื่องแรกของประเทศไทยฮะ อะไรใหม่ๆครับผมพี่ฮาร์ดก็
ใช่ครับผมเรื่องนี้เรื่องนี้มันก็จะเป็นเราสลับร่างกัน
ถูกต้อง
แล้วก็สลับกันไปสลับกันมาแล้วก็ มาลุ้นกันว่าเราจะหาวิธีกลับร่างเดิมยังไง
อ่
ครับผม
ใช่ซึ่งมันก็จะมีเหตุที่แบบทำให้เราเกิดความชุลมุนถึงกับสลับร่างกันขึ้นมาเนี่ยครับผมก็ใครที่อยู่แถวนี้แวะเดินผ่านไปเดินผ่านมาก็กดเข้า
า อืม
iQIYI ดู SUNTINY กันได้นะครับผม
ใช่แล้วล่ะครับทุกวันอังคารสองทุ่มนะฮะทางไอฉีอีครับผมเสียง
ค่ะ
และไอคิวดอท
ดังนิดนึงครับ
คอม ด้วยครับ
ครับ
อืมเอาโหมาพูดด้วยตัวเองขนาดนี้พลาดไม่ได้แล้วนะคะ ชอบมากเลยเมื่อกี้ที่บอกว่ารับบทเป็นทางน้องเหนือแล้วก็คุณพี่ซันมินิใช่ไหมส่วนทางของคุณพี่ซันก็จะเป็นน้องเหนือจัมโบ้ถูกไหมคะ
ครับ ถูกต้องครับ
โอเคอ่ะ
จัมโบ้
ใช่ฮะ
แต่ว่าเหมือนเหมือนเป็นแบบไซส์พิเศษยังไงไม่รู้
ใช่ครับผมก็เสื้อน้องเหนือก็ขายไปหลายตัวแล้วครับ
อืม
อุ้ย เอาละค่ะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะมีช่วงเวลาที่ได้เจาะลึกมากกว่านี้แน่นอนแต่
ครับ
ครับ
ว่าตอนนี้เนี่ยด้วยความที่กิจกรรมของเราในบริเวณงานเปิดมาแต่ช่วงเช้าค่ะ เรามีผู้โชคดีที่เขาร่วมสนุกกิจกรรม แล้วก็จะได้รับสิทธิ์ในการมาถ่ายภาพบนเวทีแห่งนี้นะคะ คู่กับทางของพี่แม็กซ์น้องหนักกันด้วย ไม่เป็นการเสียเวลาเลยดีกว่านะคะ ผู้โชคดีของเราเนี่ยมีสองกลุ่มด้วยกันอ่ะไหนกลุ่มแรกนะคะ เป็นแฟนพันธุ์แท้ SUNTINY ห้าท่านพร้อมไหมคะไหนห้าท่านตรงนี้
ไหนแฟนพันธุ์แท้อยู่ไหนคร
แฟนัพันธุ์แท้บอกว่า
บ
อ่ะ เดี๋ยวรอ อ่ะโอเค ทีมงานบอกว่างั้นขอเป็น SUNTINY เกมวัดดวงก่อน เพราะว่าเรามีสองกลุ่ม งั้นให้สายดวงมาก่อนเลยนะ SUNTINY เกมวัดดวงสิบท่าน ไหนคะ ขอดูมือหน่อยตรงนี้หรือเปล่าคะสิบท่านนะคะ งั้นเดี๋ยวเราขอเรียนเชิญทีละท่านเลยแล้วกันนะคะ รบกวนพี่ช่างภาพโอเค พี่ช่างภาพ standby แล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวเราเริ่มตรงส่วนนี้กันก่อนเลย ก่อนที่จะมาไหลยาวกับกิจกรรมตลอดสองชั่วโมงนับจากนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเชิญผู้โชคดีท่านแรกเลยค่ะ เชิญค่ะ
ไหนผู้โชคดีท่านแรกอยู่ไหนครับสวัสดีครับ
นี่ค่ะ
นี่
มา
นี่เขาเรียกว่ามากับดวงนะครับผม
น้องนัท